ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับน้องพลอยนิชาพี่กระปุกแล้วก็แม่จ๋านะครับ วันนี้เรามาหาเห็ดกันนะครับ นี่นะครับ ในป่ายูคานะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปหาเห็ดกันแล้วนะครับ นะครับ ให้น้องพลอยนำนะครับ ตอนนี้น้องพลอยก็เห็นเห็ดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือตะกร้าเห็ดของน้องพลอยนะครับ นะครับพี่กระปุกก็กำลังหาอยู่นะครับ นี่นะครับ
ลงมาเถอะ
นี่ก็คือเห็ดยูคาขมนะครับ ดอกค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ดูนะครับ นะครับ อยู่ด้านใดอีกหนึ่งดอกนะครับ นะครับ ดอกใหญ่มากๆนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับก็คือเห็ดผึ้งนะครับ
อีลุงอีลุงอีลุงโทรมาหานะ
ตอนนี้แม่จ๋าก็มุดเก็บเห็ดอยู่ด้านในนะครับ ดอกก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่พี่กระปุกกับน้องพลอยนิชานะครับ กำลังช่วยกันหาเห็ดนะครับ นี่นะครับ เราก็มาเจอนะครับ เห็ดยูคาขมนะครับ มันจะออกเป็นหมู่เป็นหมู่เลยนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หมู่หนึ่งนะครับ เราจะไปหาเห็ดกับน้องพลอยต่อนะครับ นี่ก็คือเห็ดผึ้งขมนะครับที่เราได้นะครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ